สวัสดีครับ ตัวนี้เรามา test IC นะครับ ของลู่วิ่ง ตัวนี้ครับ ต้องเป็น IC ตัวของมันหรือรุ่นของมันจริงๆเท่านั้นครับ ไม่งั้นใช้ไม่ได้ครับ เซนเซอร์ต้องพร้อมถึงจะ test ได้ จ่ายไฟสวิตช์เรียบร้อย มาดูหน้าจอกันครับ โอเค select work out จากก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นเหมือนกับว่าต้องติดตั้งโปรแกรมติดตั้ง IC เรามา test ดูครับ Enter อีกทีครับ Ready and gentlemen โอเคร้อยผ่านครับอ๋อใช่ เราต้องลองมากดสปีดดูก่อนครับ สามารถใช้ได้ตามที่คิดไว้หรือเปล่า ฟ้านะครับใช้ได้นะครับ ความเร็วเพิ่มมากขึ้น สโลว์นะครับ โอเค ถือว่างานเสร็จสิ้นสมบูรณ์ผ่านพี่แกเล่นล็อก IC ช่างนอกหรือว่าช่างอื่นหมดสิทธิ์เลยครับผมโอเค วันนี้พอแค่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ